ขอกราบถวายความนอบน้อมบูชา ต่อพระรัตนตรัย อันเป็นที่เคารพบูชาสูงสุด ของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอความเจริญสุข และความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแก่ญาติโยม ท่านสาธุชนผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้ อาตมาภาพ ก็มีโอกาส ได้มาพบปะกับญาติโยม เพื่อน้อมนำสารธรรมคำสอน มาบรรยายในรายการปาฐกถาธรรม ของทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ ในโอกาสวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา คือวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญของพระพุทธเจ้า เป็นวันสำคัญของชาวพุทธและเป็นวันสำคัญสากลของโลก ชาวพุทธทั่วโลก โดยองค์การสหประชาชาตินั้นได้ประกาศ ว่าวันวิสาขบูชาคือวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6ซึ่งเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน เป็นวันสำคัญของพระพุทธเจ้า ให้ถือว่าเป็นวันหยุดสากลของสำนักงานองค์การสหประชาชาติทั่วโลก ให้ชาวพุทธ ที่เป็นพุทธศาสนิกชน ได้หยุดเพื่อแสดง การเคารพ ระลึกถึงเหตุการณ์ และทำกิจกรรม เพื่อน้อมรำลึกถึง พระคุณของพระพุทธเจ้า ซึ่งพระคุณของพระพุทธเจ้านั้น ประกอบด้วย3อย่าง ได้แก่1พระปัญญาธิคุณ 2พระบริสุทธิคุณ และ3พระมหากรุณาธิคุณ พระคุณโดยย่อ3ประการนี้ เราจะเห็นว่าเวลาที่ญาติโยมจุดธูป ทำไมต้องมีธูป3ดอก นั่นก็เพราะว่าธูปนั้นบูชาพระคุณของพระพุทธเจ้า ดอกที่1บูชาพระปัญญาธิคุณดอกที่2บูชาพระ บริสุทธิคุณและดอกที่3บูชาพระมหากรุณาธิคุณนั่นเอง ส่วนเทียน2เล่ม เล่มที่หนึ่งบูชาพระธรรมเล่มที่สองบูชาพระวินัย และดอกไม้ บูชาคุณของพระอริยสงฆ์ ดังนั้นในวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวัน สำคัญสากลของโลกชาวพุทธทั่วโลกโดยเฉพาะชาวไทย ซึ่งได้มีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทย มีชาวพุทธซึ่งนับถือ พระพุทธศาสนา เป็นประชากรส่วนมากของประเทศ และมีวัดวาอาราม อยู่ในประเทศไทยนี้มากมาย 30,000 กว่า ถึงรวมไปถึงสำนักสงฆ์อะไรต่ออะไรต่างๆก็น่าจะถึง 40,000 จบดังนั้นเนี่ย ถือว่าพุทธศาสนาในประเทศไทยในสายเถรวาท มีความสมบูรณ์และมั่นคง เพราะฉะนั้น ประเทศไทยของเราจึงเป็นศูนย์กลาง ของพระพุทธศาสนาเถรวาท มีการศึกษาที่สมบูรณ์มีพระไตรปิฎกที่สมบูรณ์มี สิ่งที่ เป็นพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ที่เป็นกฎหมายดูแลคุ้มครอง และนอกจากนั้นก็ยังมีคณะสงฆ์ โดยมีกรรมการมหาเถรสมาคม ซึ่งเป็นผู้บริหารกิจการคณะสงฆ์ ซึ่งมีสมเด็จพระสังฆราชเป็นประมุขสงฆ์เป็นประธาน ก็ถือว่าคณะสงฆ์ก็มีความเข้มแข็งระดับหนึ่ง ในการบริหารจัดการพระพุทธศาสนา ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ย ในการที่เราชาวพุทธ ได้ นับถือพระพุทธศาสนามาช้านานตั้งแต่อาณาจักรล้านนามาถึงสุโขทัยอยุธยาธนบุรีรัตนโกสินทร์ถึงปัจจุบันนี้ ก็ยังมีความมั่นคงอยู่ จึงได้มีกิจกรรม เพื่อบูชาพระคุณรำลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้า ในวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกและเป็นวันแห่งพระพุทธเจ้า เพราะเป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า นั่นก็คือเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติ ในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6ก่อนพุทธศักราช80 ปี และเป็นวันที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้คือวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6เช่นกัน แต่ก่อนพุทธศักราช45 ปี ส่วนวันปรินิพพาน ซึ่งเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน ก็ตรงกับวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6หลังจาก เสด็จดับขันธปรินิพพานถวายพระเพลิงพุทธสรีระแล้ว จึงนับพ.ศ. 1นับแต่นั้นเป็นต้นมา ถึงปัจจุบันก็ 2,568 ปีแล้วนั่นเอง ญาติโยมท่านผู้ฟัง วันวิสาขบูชานี้จึงได้ชื่อว่าเป็นวันแห่งพระพุทธเจ้า เพราะมีเหตุการณ์เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้าตั้งแต่ประสูติและตรัสรู้ปรินิพพาน หากว่าไม่มีพระพุทธเจ้าพระพุทธศาสนา ก็ไม่เกิดขึ้น เมื่อพุทธศาสนาไม่เกิดขึ้น เราชาวพุทธ และมนุษย์โลกนั้น ก็ยังมืดมน ถูก กิเลสตัณหา ครอบงำทำให้มัวเมา หลงอยู่กับสิ่งที่เป็นสมมุติ มายาทั้งหลายของโลก อยู่ร่ำไป ซึ่งถามว่า เมื่อพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้ว ได้ตรัสรู้แล้ว และประกาศพระศาสนาถึง 45 ปี เพื่ออะไร ก็เพื่อที่ พระพุทธองค์ทรง มีพระมหากรุณาธิคุณ ปรารถนาที่จะให้มนุษย์โลกนั้น ได้เห็น โทษภัย อันเป็นความทุกข์ ความเศร้าโศกความสูญเสียการพลัดพรากจากตาย การประสบกับสิ่ง ไม่เป็นที่รักที่พอใจการจะต้องพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจความทุกข์ยากลำบากยากจนข้นแค้นความเจ็บไข้ได้ป่วยอุบัติเหตุเพศภัยอุปสรรคอันตรายภัยต่างๆทางธรรมชาติเป็นต้น ที่เกิดขึ้น ทำให้ชีวิตมนุษย์โลกทั้งหลายเป็นทุกข์ มนุษย์ก็ได้รับรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นทุกข์ เกิดขึ้นแล้วก็เป็นทุกข์เจ็บป่วยก็เป็นทุกข์ อดอยากยากจนก็เป็นทุกข์ ถูกเอารัดเอาเปรียบรังแกเบียดเบียนก็เป็นทุกข์ถูกกดขี่ ริดรอนสิทธิความเป็นมนุษย์ ตกเป็นทาสของสิ่งต่างๆก็เป็นทุกข์ การที่ได้รับความไม่ยุติธรรมทั้งหลายก็เป็นทุกข์การสูญเสียพลัดพรากจากตายก็เป็นทุกข์ยอม พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสรู้เห็นสภาพทุกข์เหล่านั้น โดยเฉพาะทุกข์ ที่เป็นหลักๆก็คือชีวิตของมนุษย์เนี่ยจะต้อง เกิดมาแล้วต้องแก่ความแก่เป็นทุกข์ต้องเจ็บความเจ็บก็เป็นทุกข์ ต้องตายความตายก็เป็นทุกข์เป็นต้น ความทุกข์เหล่านี้ เกิดขึ้นกับใคร ทุกคนก็ จะต้อง รับผล คือความทุกข์เหล่านั้น ไม่สามารถ ที่จะดิ้นรนหนีให้รอดให้พ้นหรือปฏิเสธได้ ก็จึงเกิดคำถามว่าเพราะอะไรล่ะ เกิดมาจากอะไรความทุกข์เหล่านี้ ทำไมมนุษย์เกิดมาต้องมาประสบกับความทุกข์ยากลำบากเดือดร้อนอย่างนี้ด้วย ก็เป็นคำถาม เช่นนี้เสมอมา ทุกยุคทุกสมัยก็หาคำตอบกันไม่ได้ จนเมื่อมาถึงพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาก็ได้ทรงค้นพบได้ว่า ความทุกข์ทั้งหลายเนี่ยเกิดขึ้น เพราะ กิเลสตัณหา เป็นเหตุ กิเลสตัณหานั้นเป็นสาเหตุ ทำให้เกิด ทุกข์ จาก หลักของวัฏจักร คือวัฏฏะทั้งสามประการ เป็นวัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดทั้งหลาย พุทธองค์ได้ทรงค้นพบว่า สาเหตุที่ทำให้คนต้องเกิดก็เพราะว่ากิเลส กิเลสวัฏฏะ ความโลภความโกรธความหลงกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหานั้น ทำให้ คนเรา กระทำทั้งความดีความชั่ว การกระทำเหล่านั้นเรียกว่ากรรม กรรมจึงเป็นกรรมวัฏฏะ เป็นผลมาจากกิเลส ทำให้เกิดกรรม คือการกระทำ เมื่อเกิดการกระทำเป็นกรรมวัฏฏะแล้ว ก็ส่งผลให้เกิดวิปากวัฏฏะก็หมายถึงว่า ผลของการกระทำ ด้วยสาเหตุทั้งสามอย่างนี้เนี่ย ส่งผลให้ สรรพชีวิตต้องเวียนว่ายตายเกิด เมื่อกระทำกรรมแล้วก็จะต้องรับผลของกรรมคือวิบาก การรับผลของกรรมคือวิบากนี้เองที่จะต้องเวียนว่ายตายเกิด เพื่อรับผลของการกระทำ แต่การกระทำดีหรือชั่ว เมื่อทำดีก็ย่อมได้รับผลดีทำชั่วย่อมได้รับผลชั่ว ก็เกิดจากกิเลส ฉะนั้นกิเลสตัณหาจึงเป็นสาเหตุแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง พระพุทธองค์ค้นพบแล้ว อดีตก่อนหน้านี้ยังไม่มีใครค้นพบ ว่าความทุกข์ยากลำบากเดือดร้อนเข็ญใจภัยพิบัติอุบัติเหตุเพศภัยเคราะห์ร้ายโชคร้ายต่างๆเหล่านี้ ความแก่ความเจ็บความตายต่างๆมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรยังไม่มีใครค้นพบ ซึ่งบางท่านก็บอกว่าอาจจะเกิดจากการบันดาลจากสิ่งโน้นสิ่งนี้ ผู้นั้นผู้นี้ แต่ว่า มันก็หาเหตุหาผล หาข้อสรุปยุติกันไม่ได้ญาติโยม แต่เมื่อพุทธองค์ได้ทรงค้นพบด้วยพระปัญญาธิคุณนั้น ก็ด้วย การตรัสรู้แล้วก็ค้นพบว่าโอ้ กิเลสตัณหานี่เองเป็นสาเหตุ นะเป็นสาเหตุหลัก ที่ทำให้คนต้องกระทำกรรมและต้องเวียนว่ายตายเกิดมารับผลของการกระทำนั้น เพราะฉะนั้นความทุกข์ในโลกมนุษย์นี่ มันยังน้อย น้อยกว่าความทุกข์ในอบายภูมิ ในนรก การเสวยผลในนรก การเสวยผลในการเกิด เป็นอสุรกายเป็นเปรตเป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นมันทุกข์ทรมานมากกว่านี้ อย่าเป็น หลายเท่า เพราะฉะนั้นนี่ความทุกข์ในโลกมนุษย์ มนุษย์ก็เผชิญด้วยความยากลำบากแล้ว อย่างแสนสาหัสเลยทีเดียว พระองค์ก็ได้ทรงพิจารณาว่า และมันจะมี ทางออก ทางพ้นทุกข์ทางดับทุกข์เหล่านี้ ได้หรือไม่ จึงได้ทรงตรัสรู้อริยสัจสี่นั่นเอง การตรัสรู้ของพระองค์เกิดขึ้นจากการปฏิบัติพระองค์ ทดสอบทดลองพระองค์ ว่าจะทำอย่างไรที่จะกำจัด อาสวะกิเลสเหล่านี้ ได้หมดสิ้น เมื่อกำจัดอาสวะกิเลสเหล่านี้ได้หมดสิ้นแล้ว ก็จะสามารถ ถึงความ หลุดพ้นจาก อาสวะกิเลส พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด พ้นจากการถูกครอบงำ ควบคุมจองจำ จากกิเลสตัณหา เมื่อพ้นแล้วก็ย่อมจะเป็นอิสรภาพ อย่างสมบูรณ์ ถึงความ ที่สิ้นสุดไปแห่งทุกข์ทั้งปวง ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีก เรียกว่านิพพาน นิพพานเป็นผลของนิโรธ ดังนั้นความดับทุกข์ มีอยู่ เมื่อทุกสิ่งเกิดจาก ปฏิจจสมุปบาทฝ่ายเกิด ปฏิจจสมุปบาทฝ่ายเกิดคืออวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยา อวิชชาคือความไม่รู้เท่าทันความจริงทำให้เกิดสังขาร แต่เมื่อใดก็ตามปฏิจจสมุปบาทเปลี่ยนเป็นฝ่ายดับ เมื่อสติปัญญารู้เท่าทันความจริง ก็จะกลายเป็นฝ่ายดับคือวิชชา รู้เท่าทัน วิชาปัจจยาอสังขาราสังขารปัจจยาเมื่อรู้เท่าทัน สังขารก็ดับ นะ นิโรธสังขารก็เริ่มดับญาติโยม เมื่อสังขารดับ ชาติชรามรณะการเวียนว่ายตายเกิดก็ดับ เพราะฉะนั้นความดับมีได้ ด้วยเหตุนี้พระองค์ก็จึงค้นพบ ว่าทุกข์เกิดจากสาเหตุคือกิเลส นิโรธคือความดับนั้นเกิดขึ้นได้ เมื่อเกิดวิชาคือการรู้เท่าทันเหตุเกิดทุกข์เหล่านั้นและก็ดับเหตุแห่งทุกข์เหล่านั้นได้ ดังนั้นนี่ จะดับได้อย่างไร ก็ด้วยอริยมรรคมีองค์8นะเป็นมัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั่นเอง พระองค์จึงตรัสรู้อริยสัจสี่อันเป็นพระสัทธรรมที่ไม่มีใครรู้ใครสั่งใครสอนมาก่อน จึง สำเร็จเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ไม่มีใครบอก ไม่มีใครสอนจึงเป็นพระสัพพัญญู จากนั้นก็ทรงประกาศพระศาสนา ญาติโยม การหมดจดจากกิเลส จนถึงการตรัสรู้นี่เรียกว่า เป็นพระบริสุทธิ์ที่คุณการตรัสรู้อริยสัจสี่ก็เป็นพระปัญญาธิคุณ จากนั้นพระองค์ทรงประกาศพระศาสนาด้วยพระเมตตาธิคุณ พระคุณทั้งสามปรากฏขึ้น ต่อมนุษย์โลก ทรงปรารถนา เพื่อให้มนุษย์โลกได้เห็นทุกข์เห็นโทษภัยในวัฏสงสารอย่างชัดเจน ได้รู้สาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์โทษภัยในวัฏสงสาร และได้รู้ถึงว่า ความดับทุกข์นั้นเกิดขึ้นได้ เมื่อมนุษย์ผู้ใดปรารถนาที่จะพ้นจากทุกข์นี้สามารถประพฤติปฏิบัติเพื่อถึงซึ่งความดับทุกข์นี้ได้ โดยพระองค์นั้นทรง ปฏิบัติ ให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้ว พระอรหันตสาวก พระอรหันตสาวกทั้งหลายก็ปฏิบัติถึงความพ้นทุกข์ให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้ว ฉะนั้นจึงเป็นธรรมที่ปฏิบัติได้เข้าถึงได้ สำลิดผลได้ พระองค์จึงประกาศพระศาสนา เพื่อให้มนุษย์ ผู้ปรารถนาจะพ้นทุกข์ พ้นจากวัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิด สลัดตนออกจาก การถูกควบคุม ถูกครอบงำด้วยกิเลสตัณหาให้เป็นอิสรภาพอย่างสมบูรณ์ คือมรรคผลนิพพาน ก็เรียกว่าสามารถปฏิบัติได้นั่นเอง การประกาศพระศาสนาของพระองค์ จึงทรงประกาศถึง 45 ปีจนพระชนมายุ 80 พรรษา ก็ทรง ประกาศ การดับขันธปรินิพพานของพระองค์ ว่าจะเกิดขึ้นที่ สวนอุทยาน สาละ ที่ต้นรังคู่ ของมัลลกษัตริย์กรุงกุสินารา เมื่อถึงวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6พระองค์ก็เสด็จไปถึงกุสินารา ประทับ ที่ใต้ต้น รังคู่ ให้พระอานนท์ลาด ผ้าปู พระองค์ก็ทรงสีหไสยาสน์ แล้วก็โปรดสุภัททะ ผู้เฒ่า ให้ได้บวชเมื่อวัยชรา เป็นสาวก องค์สุดท้ายที่ได้รับพุทธานุญาตจากพระองค์ จากนั้นก็โปรดให้ภิกษุสงฆ์เป็นใหญ่ในการรับ หมู่สงฆ์นั้นออกบวช ฉะนั้น พระองค์ได้ทรงประกาศพระศาสนาจนถึงพระชนมายุ 80 พรรษา ด้วยความยากลำบาก เพราะไม่มี สิ่งอำนวยความสะดวกใดๆเสด็จเดินย่างพระบาทไปด้วยพระองค์เอง ก็จนสำเร็จ ทำให้พุทธศาสนารุ่งเรืองในประเทศอินเดีย ต่อจากนั้นก็แผ่อิทธิพล เผยแพร่ขยายออกมาถึงศรีลังกาถึงเนปาลบังกลาเทศภูฏาน มาถึง จีน นะถึงทิเบตนะถึงเกาหลีญี่ปุ่นถึงพม่าไทยลาวกัมพูชาเวียดนาม นะศรีลังกาญาติโยม ณ ปัจจุบันก็ขยายไปทั่วโลก จึงเป็นที่รู้กันทั่วโลกว่า คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์เป็นไปเพื่ออิสรภาพอย่างแท้จริง การปฏิบัติตามนั้นย่อมได้รับผลจริงเป็นสัจธรรมที่ปฏิเสธไม่ได้ จึงได้รับการประกาศจากองค์การสหประชาชาติว่าเป็นวันสำคัญสากลของโลกนั่นเอง ทีนี้เมื่อวันวิสาขบูชาเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6ได้เวียนมาบรรจบครบวาระนี้ ชาวพุทธของเราท่านทั้งหลายในประเทศไทยและทั่วโลกก็จะได้ทำกิจกรรมร่วมกัน อันเป็นความสามัคคี นะ ความสามัคคีที่จะทำร่วมกันระหว่างพระสงฆ์คือภิกษุสมณเณร ภิกษุณีสมณเณรีอุบาสกอุบาสิกา ได้ทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อระลึกถึงพระคุณของพระพุทธเจ้าซึ่งเปรียบเสมือนพ่อ บิดาผู้ให้กำเนิดพุทธศาสนาของเรา โดยการทำบุญตักบาตร รักษาศีลฟังธรรมปฏิบัติธรรมกรรมฐานเวียนเทียน รอบพุทธสถานนั้นๆเพื่อระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ระลึกถึงพระเมตตาธิคุณพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่มีต่อมนุษย์โลกอย่างไม่มีเงื่อนไขไม่แบ่งชนชั้นวรรณะ ไม่ จำกัดไว้ว่าเฉพาะใคร เท่านั้นก็หาไม่ทุกคนเมื่อมีศรัทธาน้อมมาปฏิบัติย่อมได้รับผลทุกคนทุกเชื้อชาติทุกศาสนา ทุกคนทุกแห่งทั่วโลก อย่างเป็นสากล เพราะนั้นญาติโยม ในโอกาสวิสาขบูชา วันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6ที่มาถึงเราท่านทั้งหลายนี้ ญาติโยมอยู่ใกล้วัดไหนหรือมีความศรัทธาวัดไหนก็ไปวัดนั้น ไปร่วมกันทำบุญตักบาตรสมาทานรับศีลฟังธรรมประพฤติปฏิบัติธรรมและเวียนเทียนร่วมกัน เพราะเป็นวันสำคัญของพระพุทธเจ้าเราจะเห็นว่าทุกเชื้อชาติทุกศาสนา ที่เคารพนับถือ ศาสนาใดๆก็จะมีการแสดงออกถึงการเคารพบูชา ต่อผู้นำศาสนาหรือศาสดาของศาสนาแต่ละศาสนาเช่นกัน อย่างยิ่งใหญ่ เพื่อแสดงออกถึงพลังแห่งความสามัคคี ของพุทธบริษัทของพุทธศาสนิกชน การทำความดีนั้นอยู่ที่ไหนก็ทำได้ รักษาศีลอยู่ที่ไหนก็ทำได้ให้ทานอยู่ไหนก็ทำได้แต่ว่าทำไมต้องไปวัด ก็เพื่อความสามัคคีกลมเกลียว พุทธองค์ตรัสว่าสุขาสังฆศาสามัคคีความสามัคคีพร้อมเพรียงกันของหมู่คณะนำความสุขความสำเร็จมาให้ ชาวพุทธของเรารับภาระหน้าที่เพื่อ ดำรงรักษาไว้ซึ่งพุทธศาสนาให้มั่นคงยั่งยืนนานเท่าที่จะเป็นไปได้ ฉะนั้นพุทธศาสนาจะยั่งยืนนานอยู่ได้ อย่างยืนยาวมั่นคงนี่ อาศัยความสามัคคีพร้อมเพรียงกันของพุทธบริษัทภิกษุภิกษุณีภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาชาวพุทธทั้งหลาย ที่ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างสามัคคีด้วยความเคารพศรัทธา ต่อพุทธศาสนา ถ้าเราชาวพุทธไม่สามัคคีกัน พุทธศาสนาก็อยู่ไม่รอดญาติโยม ฉะนั้น การแสดงความสามัคคีเพื่อตอบแทนพุทธศาสนา ขณะเดียวกันเราก็ปฏิบัติตนเพื่อทำลายสวะกิเลสให้ถึงความพ้นทุกข์คือมรรคผลนิพพานด้วย ทำกิจกรรมร่วมกันเป็นความสามัคคีร่วมกันด้วยนะไม่ทำลายเบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่โจมตีกล่าวร้ายกัน สร้างความสามัคคีปรองดองร่วมกันพุทธศาสนาก็จะมั่นคงยั่งยืนนานต่อไปตามหลักของการบูชา ที่เรียกว่าอามิสบูชาบูชาด้วยอามิสคือสิ่งของวัตถุทานต่างๆ และปฏิบัติบูชา คือการบูชาด้วยการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อถึงความพ้นทุกข์เพื่อถึงมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนนั่นเอง วันนี้ก็ได้น้อมนำข้อคิดธรรมะในเรื่องของวันวิสาขบูชาวันสำคัญของพระพุทธเจ้ามาฝากแก่ญาติโยมท่านผู้ฟัง ตามสมควรแก่เวลาในท้ายที่สุดนี้ ก็ขอ อัญเชิญบุญบารมีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บุญบารมีของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดลบันดาลให้ญาติโยมท่านสาธุชนจงปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปสรรคอันตรายทั้งหลายมีสุขภาพกายใจสมบูรณ์แข็งแรง ไม่มีโรคภัยเบียดเบียนมีความเจริญในชีวิตและหน้าที่การงานเจริญในธรรมของพระพุทธเจ้ายิ่งขึ้นไป ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานปรารถนาสิ่งใดจงสำเร็จผลสำเร็จผล จงทุกประการทุกท่านทุกคน ขอเจริญพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่อง วันวิสาขบูชา โดยพระครูศรีวิรุฬหกิจ วัดอมรคีรี กรุงเทพมหานคร